เบื่อผัวขี้เหล้าจังเลย คนอะไรก็ไม่รู้วันๆกินแต่เหล้าไม่รู้ว่าไอ้เหล้าเนี่ยมันอร่อยตรงไหน ฉันเลยคิดผิดจริงๆที่เลือกมันมาเป็นผัวเนี่ยบ่นอะไรนักหนาวะหนวกหูชะมัดก็บ่นให้แกน่ะสิไอ้ผัวขี้เหล้าทำตัวแบบนี้จะไม่ให้ฉันบ่นได้ยังไงแม่ที่ตัวเองเล่นไพ่ทุกวันฉันยังไม่บ่นอะไรกันเลยขายที่ขายทางไปตั้งเยอะก็เพราะเองเล่นการพนันไม่ใช่ละแต่ตอนได้ตังค์มันก็มีนะไม่เหมือนแกกินแต่เหล้าไม่เห็นได้เงินเลยทุยได้มาแค่ร้อยแต่เสียไปเป็นแสนนะเด้แกนี่นะวันยิ่งยอกย้อนนะฉันทนไม่ไหวแล้วงั้นเรามาตีกันเลยมาเออฉันก็ทนไม่ไหวเหมือนกันเว้ยมาเด้มาเด้
นี่นี่
แกมันก็อีผีพนันเข้าสิงเหมือนกันนี่แน่นี่แน่นี่แน่เฮ้ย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 
นี่นี่นี่ นี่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  นี่ ไอ้ผัวบ้าไอ้ผัวเฮงซวยไอ้ผัวขี้เหล้าฉันเกลียดแกฉันเกลียดแกไอ้ผัวบ้านี่นี่นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พ่อจ๋าแม่จ๋าหยุดทะเลาะกันได้แล้วไม่ใช่เรื่องของเด็กจะไปไหนก็ไป พ่อแม่อย่าตีกันมิวกี้บอกให้ไปก็ไปไงจะมาดูผู้ใหญ่ตีกันทำไมฮะ นี่หนึ่ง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  ครอบครัวของฉันเป็นแบบนี้ประจำเลยพ่อติดเหล้าส่วนแม่ก็ติดการพนันวันไหนที่พ่อกับแม่อารมณ์ไม่ดีก็จะทะเลาะกันอย่างที่เห็นนี่แหละฉันไม่สบายใจเลยแต่ลูกอย่างฉันจะทำอะไรได้นอกจากอดทนกับสิ่งที่เป็นอยู่บางทีฉันก็อยากหนีไปให้ไกลๆแต่ว่าไม่รู้จะไปที่ไหน วันนี้ฉันอารมณ์ดีจังเลยเล่นไพ่ได้เงินมาตั้งเยอะไม่เสียแรงจริงๆที่ฉันนั่งหลังขดหลังแข็งนั่งเล่นไพ่ทั้งวันทั้งคืน อ้าวมิวกี้วันนี้ไม่ไปโรงเรียนเหรอจ๊ะลูกหนูไม่อยากไปจ้ะแม่แล้วเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยทำไมดูน่าเศร้าจังเลยหนูก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ข้างในของหนูมันหดหู่จนไม่อยากมีชีวิตพูดอะไรแบบนั้นละลูกถ้าไม่สบายใจก็ไปปรึกษาจิตแพทย์ซะนะลูกแม่เชื่อว่าหมอเขาจะให้คำปรึกษาที่ดีแก่ลูกได้จ้ะแม่ อ้าวเหล้าหมดแล้วเฮ้ยขอเงินซื้อเหล้าหน่อยเด้ได้ข่าวว่าเล่นไพ่ได้เงินมาเยอะไม่ใช่เหรอไม่ให้โว้ยต่อให้ฉันจะเล่นไพ่ได้เงินเยอะแค่ไหนฉันก็ไม่เอาให้แกหรอกเดี๋ยวแกก็เอาเงินไปซื้อเหล้าอีกตู้ฉันเก็บเงินพวกนี้ไว้ต่อทุนเล่นไพ่วันต่อๆไปดีกว่าโอ้ยไม่ไหวแล้วเว้ยเมียภาษาอะไรบ้าแค่ผัวขอเงินไปซื้อเหล้าแค่เนี้ยก็ไม่ให้แกจะเอาเงินให้ฉันดีๆหรือจะเอาให้ด้วยกำลังฮะก็มาเด้คิดว่ากลัวเหรอเออได้เลย พ่อกับแม่ทะเลาะกันอีกแล้วเหรอเนี่ยฉันไม่อยากเห็นอะไรแบบนี้อีกแล้ว พ่อจ๋าแม่จ๋าหนูขอโทษนะแต่หนูทนเห็นแม่เป็นผีพนันเข้าสิงไม่ได้อีกแล้วและหนูก็ทนเห็นพ่อเมาหัวลาน้ำขาดสติทุกวันแบบนี้ไม่ได้หนูรักพ่อกับแม่นะจ๊ะหนูลาก่อน พ่อไม่ได้ยินเสียงเหมือนเก้าอี้ล้มดังมาจากห้องนอนมิวกี้น่ะจริงเหรอถ้าอย่างนั้นเรารีบไปดูกัน มิวกี้ลูกแม่
มิวกี้ลูกพ่อ
มิวกี้ทำไมถึงทำแบบนี้ล่ะลูก ดีนะที่พ่อกับแม่มาช่วยไว้ทัน ไม่งั้นลูกคงได้ไปเฝ้ายมบาลแล้ว หนูไม่มีความสุขเลยที่มีชีวิตแบบนี้ ตั้งแต่จำความได้หนูก็เห็นพ่อกับแม่ทะเลาะกันทุกวัน หนูเห็นแม่เล่นไพ่ทุกวัน เห็นพ่อกินเหล้าเมาหัวลาน้ำทุกวัน หนูไม่ชอบอะไรแบบนี้เลย แล้วนี่ที่แม่ให้ลูกไปหาหมอ ลูกไปมาหรือยังเนี่ย หนูไปพบจิตแพทย์มาแล้ว หมอบอกว่าหนูเป็นโรคซึมเศร้า สาเหตุก็มาจากคนในครอบครัวนี่แหละค่ะ ขนาดนั้นเลยเหรอลูก แล้วพ่อจะช่วยอะไรลูกได้บ้างเนี่ย แค่พ่อกับแม่ไม่ทะเลาะกัน พ่อเลิกกินเหล้า ส่วนแม่ก็เลิกเล่นไพ่ หนูก็คงมีสุขภาพจิตที่ดีขึ้น หนูขอแค่เนี้ย พ่อกับแม่ทำให้หนูได้ไหม ได้สิลูก ต่อไปพ่อสัญญาว่าพ่อจะเลิกเหล้า แม่ก็จะเลิกเล่นไพ่เหมือนกันจ้ะ